นาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า จีนเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกด้วยขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองและมีแนวโน้มว่าอาจจะขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งได้ ทุนจีนแผ่ขยายไปทุกพื้นที่ ปรากฏการณ์จีนครองโลกทำให้เห็นการปรับตัวต่างๆ อย่างเช่น มีการเปิดการเรียนการสอนเป็นภาษาจีนกลางในประเทศต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับจีนที่เป็นคู่ค้าและผู้ลงทุนรายใหญ่ แต่การเรียนการสอนภาษาจีนกลางในโรงเรียนฮาฟิส หรือโรงเรียนศาสนาที่สอนท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลาม ถือเป็นความแปลกใหม่อย่างยิ่ง ปุเลากะตัมหรือเกาะปู ห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วยการนั่งเรือเฟอร์รี่เพียง สี่สิบ นาที เกาะแห่งนี้อยู่ในมาเลเซีย ประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่มีเชื้อสายมาลายู ที่เหลือมีชาวจีน อินเดียและชนพื้นเมืองเผ่าต่างๆ เกาะนี้ถูกค้นพบโดยชาวจีนไหหนาน ที่มาตั้งรกรากอยู่ที่มาเลเซียตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ และใช้เป็นที่อยู่อาศัยสืบต่อกันมาหลายรุ่นจนทุกวันนี้ ร้อยละเก้าสิบของประชากรกว่า แปดพัน คนบนเกาะเป็นชาวมาเลเชื้อสายจีน ที่ยึดถือขนบธรรมเนียมและมีวิถีชีวิตที่ยังคงร่องรอยความเป็นจีนไว้ค่อนข้างมาก ดังนั้นแล้ว วินาทีที่ก้าวขึ้นเกาะแห่งนี้ ทั้งสถานที่ป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ได้เห็น ภาษาที่ได้ยินและประชากรส่วนใหญ่ที่ได้พบ พาให้นึกว่าที่นี่คือส่วนหนึ่งของประเทศจีน จะเรียกว่าเป็นเมืองจีนย่อส่วนก็ไม่ผิดนัก ในเมื่อประชากรส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาอิสลาม จึงมีโรงเรียนฮาฟิส หรือโรงเรียนท่องจำพระคัมภีร์อัลกุรอานอยู่หลายร้อยแห่งในมาเลเซีย รวมถึงบนเกาะปูแห่งนี้ด้วย มัสยิดแห่งนี้โดดเด่นอยู่ท่ามกลางชุมชนคนเชื้อสายจีนบนเกาะ นอกจากจะเป็นศาสนสถานสำหรับประกอบพิธีกรรมแล้ว ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งโรงเรียน Academy Hafiz Mandarin อีกด้วย
The founder, Ustaz Ahmad China, or his uh, real name is Ustaz Muhammad bin Ibrahim, uh, has learned uh, in China uh, and stay here uh, there uh, uh, around six years. Uh, so he, he, he thinking to make a uh, school that have um, uh, Al-Quran teacher teaching uh, in China, but that uh, so far from here. Uh, if student want to learn there, they have to take a flight and go there. Uh, need a amount of money. Uh, so uh, when uh, he came here at the uh, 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 Crabs Island, and he see the uh, situation uh, it's like in China. Uh, the community is majority uh, Chinese. Uh, so uh, he, he thinking uh, to make uh, uh, the Uh, the uh, school here.
การเรียนการสอนของโรงเรียนฮาฟิสนั้น คือการท่องจำข้อความในคัมภีร์ แต่ที่โรงเรียน Academy Hafiz Mandarin แห่งนี้ มีการเรียนการสอนภาษาจีนกลางควบคู่กันไปด้วย ถ้าหากเป็นการเรียนภาษาจีนกลางในโรงเรียนทั่วไป ก็นับว่าปกติธรรมดามาก แต่หลักสูตรภาษาจีนกลางในโรงเรียนสอนท่องจำพระคัมภีร์อัลกุรอาน ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าไปด้วยกันได้ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วและไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
Why Mandarin out of all the languages?
Uh, this uh, that is because uh, uh, the first uh, Mandarin uh, is a, as we know, uh, is a business language. Uh, we can say economic language. Uh, uh, the Chinese uh, uh, is very uh, strong in economy. So if you uh, win, uh, want to uh, that uh, uh, make a deal with them, uh, if we can learn, uh, can speak Chinese, is more uh, what we call uh, the chance uh, is uh, bigger.
ห้องเรียนตั้งอยู่ด้านบนของมัสยิด เป็นห้องโถงเปิดโล่ง เด็กๆ และครูผู้สอนนั่งบนพรม ด้านหน้าของแต่ละคนมีโต๊ะขนาดย่อม พร้อมคัมภีร์กุรอานที่กางไว้ ทุกคนกำลังฝึกท่องอัลกุรอานอย่างขมักเขม้น เพราะนี่คือหลักสูตรหลักของโรงเรียน อัลกุรอานหรือโกราน เป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามที่ถูกบันทึกไว้ด้วยภาษาอาหรับ แม้จะมีการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากมาย แต่การเรียนการสอนในโรงเรียนศาสนา เด็กๆ จะต้องท่องจำข้อความในคัมภีร์เป็นภาษาอาหรับให้ได้ทั้งหมด การท่องจำพระคัมภีร์ให้ครบถ้วนและแม่นยำ เป็นพื้นฐานสำหรับการเรียนศาสนาในระดับต่อๆไป เช่นวิชาอูลูมอัลกุรอาน ซึ่งจะศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเป็นมาของคัมภีร์ หรือตัฟซีอัลกุรอาน วิชาการตีความและแปลความหมายต่างๆในอัลกุรอาน คัมภีร์อัลกุรอานแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ซูเราะห์หรือบท แต่ละซูเราะห์ประกอบด้วยวรรคหรือประโยคที่สั้นยาวต่างๆกันเรียกว่าอายะ มีจำนวนทั้งหมด หกพันสองร้อยสามสิบหก อายะ การท่องจำกุรอานในภาษาอาหรับให้ครบทั้งหมดภายในระยะเวลา สาม ปี ต่างเป็นเป้าหมายหลักของเด็กนักเรียนทุกคนที่นี่ เพราะนั่นหมายถึงการผ่านหลักสูตรและจบการศึกษาจากโรงเรียนฮาฟิส แต่ด้วยปรากฏการณ์จีนครองโลกที่ปรากฏในหลายๆประเทศ ทำให้เกิดการปรับตัวเพื่อเตรียมรับมือกับโอกาสที่กำลังไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว การให้เด็กที่เป็นมุสลิมได้เรียนรู้ภาษาจีนกลางเพื่อสื่อสาร จะทำให้มีข้อได้เปรียบและมีโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้น นอกจากผู้ทรงภูมิด้านอิสลามศึกษาแล้ว โรงเรียนจึงมีครูสอนภาษาจีนทำงานร่วมอยู่ด้วย Academy Hafiz Mandarin เพิ่งก่อตั้งและเปิดสอนเมื่อปีที่ผ่านมา ตอนนี้มีนักเรียนสมัครเข้าเรียนแล้ว สามสิบสี่ คน อดัมอัฟนัน คือหนึ่งในนักเรียนศาสนา แม้การเข้าเรียนที่นี่จะเป็นความประสงค์ของแม่ แต่เมื่อเริ่มปรับตัวได้ เขาก็เริ่มสนุกในการเรียนรู้ภาษาจีนในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ แต่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าการท่องจำอัลกุรอานสำหรับอดัม คือการเป็นครูสอนศาสนาในประเทศจีน เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานความรู้ในหลักสูตรศาสนาอิสลามและภาษาจีนกลางได้เหมาะเจาะลงตัวอย่างยิ่ง
Mula-mula jumpa sekolah ni dekat Facebook. Dan ibu suruh belajar kat sini untuk belajar penghafalan dan sambung bahasa Cina. Dah boleh berkawan dengan pelajar-pelajar lain lah. Uh, 因为我长大的时候我要做一个医生，然后我要用这个华语来berdakwah。
การเรียนภาษาจีนในห้องเรียนถือเป็นการเรียนรู้ภาคทฤษฎี แต่การได้ฝึกใช้ภาษาจีนกับคนในชุมชนทุกๆวัน
从几点到几点？
ถือเป็นการเรียนภาคปฏิบัติที่ช่วยให้ทักษะภาษาจีนของอดัมพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว
呃，几多钱一个？
一块 one dollar，
啊，
one one dollar，
一 个，once，
For each?
啊，一个就一块啊，
啊，一个一块的。
啊，each。
How is it yummy?
啊，好吃吗？
好吃的，帮你吃了。
Okay. Um, I would like to have one of these
One,
and one of that and two of these.
one,
Could you tell him?
one,
Once，
一个one，
这个一个，
一个 one，
啊，这两个，
How's his Chinese?
yeah，
Good?
我的华语好吗？
OK，
How's his Chinese?
我的华语好吗？
你好，很好。
Oh.
ความเป็นมิตรของผู้คนในชุมชน เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับกับการเปิดโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่ของพวกเขา
We want to uh, what we, uh, show. Uh, we, uh, we, we don't teach. We show the, uh, the uh, others reli- uh, religions uh, or the others uh, race. Uh, this is the real uh, uh, Islam. This is the real Muslim. Not like the in the uh, media, uh, the, the in the extremists, uh, in, uh, so primitive. Uh, not like that. Uh, we just like uh, you all. Uh, we are, uh, are not bad people.
การได้รับการยอมรับจากชุมชนเชื้อสายจีน ส่วนหนึ่งมาจากการที่โรงเรียนปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของชุมชน หนึ่งในความพยายามปรับตัวให้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เป็นรูปธรรมและเห็นได้ชัดตลอดเวลา คือเรื่องเครื่องแต่งกาย ในโรงเรียนฮาฟิสทั่วไป เครื่องแบบนักเรียนจะเป็นสีขาวล้วนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แต่เครื่องแบบของ Academy Hafiz Mandarin เป็นสีแดงและเหลือง เพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อของคนเชื้อสายจีน
White is not a very uh, good colors uh, for Chinese uh, because they wear it in, uh, when they have funeral, uh, uh, and we don't want them to see us like every day we have a <laughs> funeral uh, like that. Uh, so uh, we, we wear the color that they like, the red and yellows.
แม้คนในชุมชนแห่งนี้จะไม่ได้มีอาการ Islamic phobia หรืออาการหวาดกลัวต่อศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิม แต่ก็ยอมรับว่าก่อนที่จะมีโรงเรียนแห่งนี้ พวกเขามีความคิดต่อชาวมุสลิมไปในทางลบเป็นส่วนใหญ่ โดยตัดสินจากข่าวคราวตามสื่อต่างๆ แต่หลังจากโรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้น ครูและนักเรียนชาวมุสลิมจากโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนความคิดเชิงลบของคนในชุมชนไปอีกขั้ว
在呃宗教学校还没有来到吉胆岛之前，我们吉胆岛的吉胆岛的呃就是观念就是呃会比较宗教化，而且啊、呃、对我们呃穆斯林来说是啊、呃、会比较没有那么没有那么的好。可自从回教学校宗教学校来到吉胆岛的啊啊、呃、就是来到吉胆岛后，我们感觉啊、呃，我们的老师、我们的啊、呃、宗教啊、呃、教师跟我们的同学们都啊、呃、都不错，跟我们的华族都可以呃和谐在一起。
โลกเรานั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและไม่มีที่สิ้นสุด จีนเคยเป็นประเทศล้าหลังยากจน ตอนนี้กลายมาเป็นประเทศผู้นำทางเศรษฐกิจโลก ประเทศอื่นๆ จึงต้องขยับปรับตัวเพื่อรับมือความเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่เว้นแม้แต่เกาะเล็กๆในมาเลเซีย โรงเรียนที่มุ่งเน้นการศึกษาศาสนาอิสลามอย่างเข้มข้น ก็ยังต้องปรับตัวให้ทันกระแสทุนจีน นอกจากนั้นยังปรับเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติของคนต่างศาสนา เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างสันติอีกด้วย
世界变化不停，人潮川流不息，我只想每个落日身边都有你。如果有一天你会想起我们的约定，没关系，至少有这首歌，我在唱给你听。
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ